เพิ่นเว้าคือได้เฮ็ดห้องแอร์เพิ่นว่า
อืม
ห้องแอร์ตายบ่เบิ่งคุณ เอากระเป๋ามาโองเป็นบักปอยไฟ
งานสบายเนาะ มาเล่นน้ำเล่นฟองน้ำอยู่นี่ เฮ็ดก็เฮ็ดงานในห้องแอร์พู้น
นี่เนาะ
เฮ้ย
ว้าว
สบายเลยเนาะ
เอาคือ คืน
จบเจือ
ย่านเลย
ย่านกระไดขลาด
นั่นละ
บ่เป็นหยังดอกบันไดย้านแต่ตัวเจ้าของแล้วหงายหลัง
เนาะ
ว่ามันเป็นวินห่า
แม่นห่วงเด้อสิเจ้าเด้อ
ค่อยลุกค่อยนั่งได้ ลุก ลุกเร็วนั่งเร็วเดี๋ยวก็วินแหละ
แม่นห่วง ย่านเลย
ได้การได้การ
อันนั้นทางเทิงเขาก็สิได้ดันอยู่นั่นแหละ
ดันแบบใด
ดันฝุ่นแล้ว
ค่อยลงมันบุบเบิดแล้วบันไดห่า
โอ้ย
รถสิเด้
บ่จัก.